พ่อแม่เราบ่หนาวบ่สู ตอนมื้อแลงสิฮ้อนอยู่ บัดตอนนี้สิหนาว
บ่ได้หนาวเลย
หึ เฮาคือเย็นๆ เนาะ ตุ๋น ยังไม่มีใครเข้ามาทักทายเลยตุ๋น รอหน่อยนะจ๊ะ ค่อยคุยเนาะ รอกำลังใจก่อน พักดื่มน้ำแล้ว รอกำลังใจก่อน
ยังให้ซักผ้าอยู่
ตุ๊ๆ บ่ยอมตากเด้ เฮาบ่ได้ตากเสื้อเด้นี่ เห็นแล้วบ่ เฮาก็เลยไม่ได้ตากผ้า
ไม่ได้ตากผ้า
มาดูน้องตุ๋นตื่นแล้วนะคะ ทีนี้ก็เริ่มละ ขอบคุณนะคะ 5 ล้านดวงใจ มาดูน้องตุ๋นตื่นเนาะ ตื่นมาแล้วทีนี้ เมื่อกี้หลับอยู่แล้วมาตื่น ตื่นขึ้นมาแล้วก็เริ่มปฏิบัติการ ขอบคุณ 8 ล้านดวงใจนะคะ เวลาว่างก็มาแวะทักทายสามสาวไทบ้านโคกนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ยายหอมหวานแวะมาทักทายนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ 18 ล้านดวงใจที่แวะมาทักทายให้กำลังใจกับสามสาวบ้านโคกนะคะ ขอบคุณมากๆ เลยค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่แวะมาให้กำลังใจกันเนาะ แวะมานะคะ เล็กๆ น้อยๆ ชะแวบชะวับมาก็ดีนะคะ มาให้กำลังใจกับสามสาวนะคะ สามสาวก็จะได้มีกำลังใจ ขอเวลา เพิ่มเวลาในการดูรับชมเนาะ ขอบคุณ 32 ล้านดวงใจ ขอบคุณยายหอมหวานนะคะ ที่บอกว่าสวัสดีค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ยายหอมหวาน ที่ว่าแวะมาเป็นกำลังใจให้นะคะ สามสาวไทบ้านโคกก็ขอบคุณมากๆ เลยค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ ทุกๆคนเลยนะคะ แวะมาทักทายก็อย่าลืมกดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับสามสาวด้วยนะคะ ขอบคุณ 46 ล้านดวงใจนะคะ ที่แวะทักทายมาให้กำลังใจนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ น้องไข่ตุ๋นก็ตื่นแล้วเนาะ เมื่อกี้นอนหลับเหมือนจะหลับสนิท แล้วก็ทีนี้ได้ยินเสียงอะไร กระเริงกระตื่นขึ้นมาทันทีนะคะ ด้วยสัญชาตญาณ ขอบคุณ 70 ล้านดวงใจที่แวะมาทักทายให้กำลังใจนะคะ กับสามสาวไทบ้านโคกขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่แวะมาทักทายทุกช่วงทุกเวลานะคะ แวะมาเล็กๆน้อยๆแวะมาดื่มน้ำด้วยกันเนาะ ทักทายกันนะคะ เป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกัน โอ้ขอบคุณมากเลยค่ะ สามสาวขอบคุณทุกท่านเลยนะคะ ที่มาให้กำลังใจค่ะ ขอบคุณทุกๆคนค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณยายหอมหวานนะคะ ที่ส่งสติกเกอร์ รั่วๆมาให้เป็นกำลังใจให้กับสามสาวนะคะ เดี๋ยวเขาน่าจะหาผ้าห่มมาให้ไข่ตุ๋นไข่ตุ๋นหนาวหรือเปล่านี่ ใส่เสื้อให้ไม่ยอมใส่ หรือว่าต้องการผ้าห่มฮะ <laughs> จะได้หาผ้าห่มมาให้แล้วนี่ ขอบคุณ 72 ล้านดวงใจนะคะ ที่แวะมาทักทายให้กำลังใจนะคะ
ดื้อดื้อ ดื้อดื้อมาก
อะไรนะ
ดื้อ
<laughs>
โอ้รองเท้าเหนียวบนเนียน
สวัสดีป้าตู่นะคะ แวะมาทักทายบอกว่าสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะป้าตู่
รองเท้า คู่
ตื่นนอนแล้วบอกป้าตู่หรือว่ายังไม่นอนเนาะป้าตู่นี่ ขอบคุณมากนะคะ
ตื่นนอน
ที่ไม่ลืมแวะมาทักทายให้กำลังใจกันนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอบคุณ 72 ล้านดวงใจที่แวะทักทายมาให้กำลังใจกับสามสาวไทบ้านโคกนะคะ ขอบคุณทุกๆคนเลยค่ะ ขอบคุณมากนะคะป้าตู่ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกๆคนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ อย่าลืมกดติดตาม กดให้กำลังใจกับสามสาวไทบ้านโคกด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณอีหลี ที่เป็นกำลังใจให้นะคะ ทุกกำลังใจมีค่านะคะ แวะทักทาย มาดื่มน้ำ พักแวะทักทายกัน โอ้ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณ 60 ล้านดวงใจที่แวะทักทายมาให้กำลังใจกับสามสาวไทบ้านโคกนะคะ 78 ล้านดวงใจที่แวะทักทายมาให้กำลังใจนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอบคุณทุกๆคนเลยนะคะ ยายหอมหวานก็ส่งสติกเกอร์มารัวๆมาให้กำลังใจนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณลมที่พัดมา พัดพามา พัดพาทุกคนมาให้กำลังใจ
ขอบคุณลมบนนะคะ ขอบคุณลมบนที่พัดมาค่ะ
ขอบคุณลม ที่พัดพาให้ ทุกคนมาทักทายเรานะคะ ลมพัดพามาให้พบเจอกันขอบคุณมากเลยนะคะ พัดมาให้กำลังใจกับสามสาวสามสาว รู้สึกขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ78ล้านดวงใจเนาะ แวะมาให้ทายให้เป็นกำลังใจให้กับสามสาวนะคะ น้องตุ๋นก็เริ่มละเริ่มง่วงละ
ไม่ขอบคุณลุงจ๊อบเลย
ส่วนมากจะสะดุ้งฮะ อะไรนะ
ขอบคุณลุง
ขอบคุณ 74 ล้านดวงใจนะคะแวะทักทายมาให้กำลังใจนะคะ เดี๋ยวเริ่มนอนอีกแล้วได้ยินเสียงก็จะตกใจตื่นตลอด เนาะเขาก็ต้องมีสัญชาตญาณเขาเนาะพวกสัตว์เขาก็ต้องระวังตัวเองตลอดนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่แวะเวียนมาให้กำลังใจกับสามสาวนะคะ ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาดีๆนะคะ ใกล้จะ4 ทุ่มแล้วนะคะ
ฮะได้4 ทุ่มเนี่ย
ครับวันนี้เราอาจจะไลฟ์ช้าไปหน่อยเนาะ แล้วก็ขัดข้องมานี่นะ เน็ตหลุด นะคะก็เลยทำให้ไลฟ์ไปก็ คนกำลังมาชมแล้วก็เน็ตหลุดมีปัญหามา ขอบคุณมากนะคะ ที่ยังไม่ลืมกันลมพัดพามาพัดมาเยอะๆนะคะ พัดมาทักทาย ให้กำลังใจกับสามสาวไทบ้านโคกนะคะ ขอบคุณมากๆเลย ขอบคุณ 66 ล้านดวงใจที่แวะมาทักทายให้กำลังใจนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ น้องไข่ตุ๋นก็เริ่มนอนอีกแล้ว หันก้นให้เลยนะเนี่ย
นอนแล้วบอก
ไม่สนิทนอนเล่น
เดี๋ยวไปจัดให้
ฮะ ดีแล้วก็ช่วงหนึ่งนะ งงเงเนาะ อย่าไปนอนที่ตรงกว้างๆก็ลงไปแล้วก็ยืดเส้นยืดสายแล้วก็ไม่ไปไหนนะที่มาวนเวียนอยู่ตรงนี้แหละ บอกเลยว่าทำนิ้วเขาถูกมือพอดีก็บอกว่าเดี๋ยวจะ งดอาหารเขาก็เริ่มเขาแมวรู้สงสัยจะกลัวโกรธจริงเนาะ มาอยู่ข้างๆให้กำลังใจเลยไม่ยอมไปไหนเลยนะคะ ขอบคุณมากนะคะ46 48 ล้านดวงใจนะคะ ที่ทักทายมาให้กำลังใจกันนะคะ แวะเวียนมาก็อย่าลืมกดติดตามให้กำลังใจกับสามสาวไทบ้านโคกด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สามสาวก็จะมีเพื่อน นะคะ ที่ประจำช่องของเรานะคะ สัญลักษณ์ของช่องเราก็จะมี ไข่ตุ๋นนะคะ ที่บ้านและที่บ้านสวนก็เป็นซีตาร์ สุนัข2ตัวนะคะ อีกตัวหนึ่งก็คือ น้องต่อนเนาะน้องต่อนมีสามตัวนะคะ เฝ้าบ้านดูแลบ้านเนาะเป็นเพื่อนนะคะเป็นเพื่อน อารมณ์ดีนะคะซีตัสก็อารมณ์ดี ไข่ตุ๋นนี่ปกติก็อารมณ์ดี นานทีนะถึงจะเห็นอารมณ์ร้ายปกติก็ไม่ค่อยสนใจใครนะคะอยู่นิ่งๆโอ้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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโทษนะคะโทษนะคะโทษนะคะ โอ้ my god ไปไหนครับไปไหนครับไข่ตุ๋นไปไหนครับ ไข่ตุ๋นไปแล้ว อุตส่าห์โยนนิดหนึ่งว่าไข่ตุ๋นไปไหนมานี่ก่อนครับมานี่ก่อนไปไหนกดอะไรนะไปอยู่ตรงนั้นทำไมนะเดี๋ยวตามดูตามดู ทำอะไรนะฮะงอนอะไร เธองอนอะไรฉันมาสิมานี่ มาเร็ว มาเร็ว ไม่ให้ทานข้าวนะ ไม่ยอมมาไม่ให้ทานข้าวนะ ใครนะไม่ยอมมาเลยนะฮะ มาเร็วมาเร็ว
4 ทุ่มแล้วเด้อเฮ้ย
มาเร็วมาเร็วไข่ตุ๋น
อายุสตรีม
มาเร็วมา มาหาสามสาวเร็วไข่ตุ๋นมา
อยู่สตรีมยัง
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะเร็วๆมาไข่ตุ๋นมา ขอบคุณ30 ล้านดวงใจนะคะที่ไว้ทักทายมาให้กำลังใจกันนะคะมานี่เร็วตุนมา ตุนมาหาหน่อยไปอุ้มมาหน่อยตุนน่ะ ลงไปทำอะไรตรงนั้นน่ะ
เดี๋ยวก็กัดอีกละ
เนี่ย
ไหนอยู่ตรงนั้นแหละตุนน่ะ
อยู่ตรงนั้นน่ะเนาะไม่ต้องเป็นให้งดอาหาร1
หืม
อาทิตย์ดีไหม ไปเลยไปเลยจะไม่ได้ทานอาหารแล้ววันนี้นะ
ให้อุ้มไหมนี่ ให้อุ้มไหมนี่ฮะให้อุ้มไหม
อุ้มได้ไหมอุ้มได้อยู่มาดิมาดิ
ให้อุ้มไหมนี่
อุ้มก่อนนี่
ก็
4 ทุ่มแล้วนี่
5 กิโล5 กิโล
ให้ชมวิวเว็บ
ดูกล้องด้วยดูกล้องด้วย
น้องไข่ตุ๋น
กล้องด้วยกล้องวาดไปหมดเลยนะวาดไปหมดแล้วว่ากล้องนะ
ระวังอยู่
มันวาด
เหรอ
ต้องอีนี่ปุ๊บนะ
เขาเก็ตอะไรนี่เมื่อกี้นี่
เดี๋ยวจะถึงเลยนะเอาไปใส่เลยนะ
ชีไปใช้ครับไปเลยไปเลย
นะไปด้วย
ไปเลยไปเลย ไปเลย ไปเลยไม่ต้องมาหากัน น่นน่นน่น
ไม่ต้องมา
นั่น17 ล้านดวงใจขอบคุณมากนะคะ17 ล้านดวงใจเอาอีกแล้วติ๋ว อยากให้ดูไข่ตุ๋นนะคะ
ไม่ต้องหามาหรอกพอแล้ว
พอแล้วเนาะ มานี่ตุ๋นมานี่
นี่ ไปเลยน้ำเจียวก็เต็มเต็มเลย
มาลูกมา มานี่มา
หยุดซะ
โอ้ my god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  อ้าว โอ้
เดี๋ยวไม่เซฟี่กันมา
โอ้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 
รู้ซะเสียเวลาไป
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่เป็นไรนี่กำลังใจ15 ล้านดวงใจนี่มาเร็วมาเร็ว
กูบ่เห็น
ตุนมา
เต็มเถอะเต็ม stream เลยกูเห็น
บอก
เออ
มาละเบ้อ ช่วงเวลาสำคัญน่ะเล่นตัวไข่ตุนนี่
ขอบคุณนะคะ ทุกกำลังใจนะคะ ที่มาให้กำลังใจนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ ที่มาให้กำลังใจค่ะ วาดดูด้วย
นั่นแหละ
เห็นไหมเยอะแยะเลย วาดยังไงก็ไม่ผ่าน
ไปไหนแล้วไปกินอาหารอีกแล้วนี่เห็นไหมนี่ มากินอีกแล้วนี่ เห็นไหมนี่ มานี่ ตุน นั่น ไปอะไร ไปกินอีกแล้วนะ เมื่อไหร่จะอิ่ม เออ เมื่อไหร่จะอิ่ม ไม่นอนหมดวันนี้นะ ว้าว ขอบคุณมากนะคะ11 ล้านดวงใจที่แวะมาทักทายนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณมากค่ะค่ะ ตุน ว่าไง นั่นเลยบ่ เอาเลยบ่ หยุดมา
ทำไม
อยากมาโชว์นอกสถานที่
ดื้อจัง ไม่ต้องมาเรียก ไปเลย ไปให้พ้น ไม่ต้องหันตูดมา
หันหน้ามาชี้หันหน้ามาคุยกัน
ไม่ต้อง ไม่ต้องมาหากันเลย ทะเลาะกันแล้ว ไม่ต้องเรียก เรียกทำไมฮะ ดื้อนี่ เรียกทำไม เรียกทำไม
งอนแล้วนะหันหลังให้นะ
เอองอนเลย ไม่ต้องมาหากันเลย
งดอาหารสักหนึ่งอาทิตย์เนาะจะได้หุ่นดีขึ้น
น่าจะ5 กิโลแล้ว
ดีไหม ดีไหมตุน ตุน ไม่ต้องกินข้าวเนาะ เออไม่ต้องกินข้าวจะได้หุ่นดีเนาะ เออ ไม่ต้องกินข้าวเลย จะได้หุ่นดีนะคะ
ขออนุญาตนะคะ คนดื้อนี่จะพาคนดื้อไปไหนดีเนาะ
สงสัยจะไปเรื่องส่วนตัวพุ่นละ อยากไปพักผ่อนเข้า อะไรนะไป ทำธุรกิจส่วนตัวเหมือนเราเนาะ
อืม
เออเอาละ
ไปเลย มองรองเท้าไว้เป็นต่างหน้า มาพันแขนเนี่ยมันขาเนี่ยมันนี่ไปก่อน
มาหันหน้าทักทายก่อนหันหน้าทักทายก่อนอ่ะ bye bye
อยากกิน อยาก กินหรือเปล่าอยากกิน หรือเปล่า
bye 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 bye
น่าจะอยากกิน
ไม่กินเยอะแล้ววันนี้นะ
ขอบคุณนะคะทุกกำลังใจที่มาให้กำลังใจนะคะขออนุญาตนะคะขออนุญาตหยุด stream นะคะ
พักสักหน่อยก่อน
พักสักครู่นะคะ ไข่ตุ๋นงอแงแล้วพักก่อนพักก่อน